ครับครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไปผู้สุคน มื้อนี้ก็มีเมนูพิเศษนะครับสำหรับแฟนคลับวิถีสองพี่น้องครับอบไก่ ด้วยฟาง ครับมากำลังสิก่อไฟครับ กำลังสิเฮ็ดอยู่เนี่ยแต่ว่าควันยางคัก ครับเดี๋ยวรอเบิ่งตอนถอนขนนะครับ ครับสำนีก่อน ผมหลังจาก นั้นมาถอนขนให้สะอาดเนาะครับ เพื่อที่นำไปอบ ถอนขนให้สะอาดนะครับเดี๋ยว เอาไปอบแซ่บๆอร่อยอร่อยเนาะ ครับใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ ชำระใส่ออกก่อนครับ ครับผมรอคลิปต่อไปด้วยครับ ถอนขนเสร็จแล้วก็ช่ำเนี้ย แล้วก็มักย่างดีนะครับเอากลับมาใส่ สำหรับเพื่อสิใส่ปีบคุ้มนะครับ ไก่อบฟาง บ้านๆตามวิถีสองพี่น้องครับ คอยเบิ่งเด้อครับ โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยว อ่า ครับที่นี่ก็บ่ให้ควนเขาเนาะครับ เก็บรายละเอียดจักนิด กันควนเข้า โอเคครับเสร็จรอเอาฟางใส่ครับใส่ประมาณสามรอบทีละใส่พอประมาณเนาะครับ เพื่อบ่ให้มันใหม่เขา ใส่ประมาณสามรอบครับ เราบ่หลายเนาะครับ เอา ครับผมได้เวลาเปิดครับ หลังจากใส่ฟางไปสามรอบรอบแล้วบางๆที่ตามได้เห็นในคลิปเนาะครับ ต่อไปก็จะมีการลุ่นเนาะครับเนาะมันสิออกมาเป็นจังไดผมว่าพอดีแท้สูตรนี้
โอ้ ว้าว โอ้ ว้าว
ว้าว